Next, we have 3 3-minute rounds of strawweight Muay Thai.
โอ้สตรอเวทอะ
Introducing first,
รุ่นพระจันทร์ฉายมันตัวสูงกันจัง
training at Syndicate Gym with a fight record of 21 wins and 8 losses, a 72% win rate. Representing
ชนะ21แพ้8จากญี่ปุ่น จูไรอิชิอิ
With a fight record of 4 wins and 0 losses.
ชนะ4แพ้0
Presenting
จากโมร็อกโก
the United States of America, Walid the Chopper Snow.
วาลิสนูซี่ครับจูราอิชิ ขาเล็กนิดเดียว สนูซี่ แลกแข่งกันแล้วครับ แข่งเตะล่างกันครับ เอาครับมีขึ้นบนครับสนูซี่ นี่ครับอิชิเตะ ไปที่ต้นขา เตะหลุด โอ้มัดครับต่อยท้องนะครับอิชิ แข้งขวา ล่างครับเตะไปโดนเข่าถีบไป เตะครับไล่ความยาวเตะไว้ก่อน อิชิก็กำลังจะหาช่องเข้าอยู่ มวยซ้ายเจอมวยขวา โอ้แข้งซ้ายครับโดนต่อยท้องแล้ว โดนต่อยท้องครับยุบไหม นี่แข้งครับ แข้งขวา เตะเป็นการแลกเตะกันครับ เตะเคลียร์ไป
ติดต่อน้ำเงิน10 บาท แพงเหลือเกินนะ
ครับเตะกัน ครับเข้ามุมครับถอยเข้ามุม โอ้ครับหมัดจับขาได้แม่ ถึงมาไม่ได้ ชีเดินเข้าหา เย็บขวารอออกยังไม่ออกซ้าย หลบลูกเตะ ฉีกขวาแล้วซ้ายครับแม่ โอ้มีศอกครับแหม ศอกสั้นไปยังไม่ถึง โอ้ยแข้งขวา โอ้เตะ หมัดขวาครับแหม เอาละบวกกัน แข้งซ้ายจูไรชี แข้งขวามาต่อยหมัดซ้ายสวน แข้งขวาเอา ยกขาทิ้งตัวไว้ก่อนครับ
อย่าไปโดนพวกกันอย่าไปโดนไก่แดง
ชีเตะ ปัดไว้ เราจะ จ้องนะครับ หลบท้ายแล้วเตะซ้าย แข้งขวาต่อยลำตัวครับ อิชิเน้นตัดลำตัวเอาแข้งสูงครับ คู่นี้เล่นโอ้ ซ้ายชี้เข้าอยู่ เกิดอะไรขึ้นครับ
มองไม่เห็น เมื่อกี้แปรปากจาก
เหมือนอิชิจะมีปัญหาที่ตานะครับ
ตายอ้วนคนตาย
เอาสายหน้าเลยครับเหมือนแพทย์สายหน้า
จะว่า ไอ้เหี้ยมึงตัดภาพไอ้นี่ไปจิ้มตาเขา
เอายติเลยครับ
เอาไปครบยกได้ตังค์ไหมเนี่ย วันนั้นยกนะ วันนั้นยกนะ วันนั้นยกที่ผมไปไหนก็ ไม่ได้ชนะไงหนู
เดี๋ยวต้องดูว่าจะตัดสินยังไงนะครับ
ยกไงใช่ป่ะ
มันมองไม่เห็นอ่ะเห็นมองไม่เห็นไปข้างหนึ่ง ไม่โดนอะไรนะอ๋อ นิดนึงนิ้วเฉียวตาไปนิดนึง เอาไม่ประกาศด้วยครับ